เอาล่ะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ ตามล่าไข่เกมมิ่งนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map ไททานิกนะครับ วันนี้เราจะพามาเอาไข่ไททานิกกันครับ ขั้นแรกให้ไปคุยกับไอ้คนนั้นก่อนนะครับ ขั้นที่สองก็มาคุยกับคนนี้ และมันก็จะมีลูกศรสีเขียวๆเนี่ย ให้เราไปตามทางเลยนะ นี่ น่าจะคุยสักประมาณสามคนนะครับ ต่อไป หมอ ไปหาหมอ ไปหาหมอ เดินไปเดินไป เดินไปเดินไปเดินไป เดินไปเดินไป เดินไปเดินไป อุ้ยกูติด อ้าวมีคนตายอีก โอ้โห เดินไปเดินไปเลยนะครับ เดินไป เดินไป เดี๋ยวนะปิดเพลงยัง ผมจะปิดเพลงเอาไว้นะครับ เผื่อมีเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็จะปิดกันเอาไว้ก่อนนะครับ โอเค เดินไปเดินไป ให้เราไปหาคุณหมอนะครับ นี่มันจะขึ้นประมาณตรงนี้เลยนะครับ เซิร์ฟนี้ก็อาจจะ lag หน่อยนะครับ เครื่องคอมนั่นๆๆเรือแม่งเอียงและเอียงแล้ว เรือเอียงแล้ว จะทำ quest ทันไหมน้อ quest ต้องทันสิ ทำไมถึงมันจะไม่ทัน อ้าว เดี๋ยว ให้กูขึ้นไปด้านบนตรงนี้เหรอ หรืออะไร งงแล้วงงแล้ว โกเคนงงแล้วครับ โกเคนงง อ๋อ มาคุยกับไอ้คนนี้ แล้วค่อยไปหาหมอ นี่ คุยไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวถูกผิดนะครับ คือเรากดมั่วๆไปได้เลยนะครับ ส่วนคนที่อยากจะรู้ข้อมูลนะครับ ก็คือไปอ่านเอาได้เลยนะครับ แต่ผมจะไม่อ่านนะครับ ผมจะแบบว่ากดข้ามข้ามข้ามไปเลยนะครับ เขาก็แค่จะคุยกับเรานะครับ บลาบลาบลา โอเค อะไรเนี่ย โอเค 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 กด E ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ ต่อไปไปหาด็อกเตอร์มั้ง ตามที่ผมดูมานะครับ วันนี้ลงสี่คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนอีกนะครับ รอดูได้เลยนะครับ ว่าเอ๊ะคันผมจะไม่พลาดเด็ดขาด บอกได้เลยว่าผมจะไม่พลาดเด็ดขาด เวลาที่ผมอัดนั่นก็คือตอนเที่ยงห้าสิบหกนะครับ เที่ยงห้าสิบหก โอเค เดี๋ยวเรือใกล้ล่มแล้วนะ ผม ผมชอบหมาป่า ผมก็เลยใส่ไข่ ไข่หมาป่ามานะครับ มันเท่ดีอะเออ สำ สำหรับผมนะ เป็นคนชอบหมาป่าอยู่แล้ว โอเค หมอจะอยู่บริเวณบันไดตรงนี้เลยนะครับ ให้เราลงไปเลยนะครับ เอ้ย ยังไม่ใช่นี่หว่า ประมาณตรงไหนวะ ลงไปกี่ชั้นวะเนี่ย หมอ หมอ หมออยู่ไหน อยู่นี่จ้า สวัสดีครับหมอ มีอะไรเหรอจ๊ะ ผมขอคัมภีร์ครับ อ๋อ เออ เกลียดเสียงตัวเอง โอเค แล้วเขาก็ให้คัมภีร์เรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค พอเราได้คัมภีร์ปุ๊บเราก็ไปคุย เราก็เอาไปให้กับเอ กัปตันเรือคนแรกเลยนะครับ ที่เราเจอเขาอะ โอเค เดินไปเดินไป เดินไป เดี๋ยวผมหาทางขึ้นก่อนนะครับ นี่นี่นี่หาทางขึ้นได้ละ เดี๋ยวตามเพื่อนคนนี้ไปเลย ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องอาจจะแหลกหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าเครื่องทุกคนอาจจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ โอเค ประมาณนี้มั้ง ใช่ไหมวะ อีกเก้าสิบสอง กูติดอะไร ฮะ ผมติดอะไรเนี่ย โอ้ no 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 ไม่นะ แล้วผมจะขึ้นไปไงเนี่ย โอเค เนี่ยผมขึ้นไปไม่ได้ วี ไอ พี ดูเกียรติ วี ไอ พี เออเนี่ยเนี่ย โอเคครับ เขาออกมาได้แล้วนะ ให้เราไปทางนี้เลยนะครับ โอเค กด โอเค กดจิ๊บเป็นการวิ่ง นี่นี่นี่มาคุยกับคน คน คนนี้เลยนะครับ อ้าวน้อยได้มาแล้วเหรอ อันนี้ผมแปลมั่วนะครับ ใช่ใช่ใช่ผมแปลมาได้ เนี่ยมันง่ายมากเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ไข่มาเลยนะครับ เป็น achievement นี่ได้ไข่มาแล้ว นี่ได้มาแล้ว เป็นไง สี่นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมอาจจะสอนเรื่องอื่น บ๊ายบายครับ